โอ้นี่คือต้นของพี่ชายมาฝากเลี้ยงอนุบาล
อ๋อ
ใช่เนี่
ไว้
นี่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 
ยสองต้นนี้ครับ
ตรงสองต้นนี้
เอาทำไมต้น
ที่ผ่านหน่อ
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อย
เขียวล่ะ
มัน เน่ายุบ
ก็คือตัวแม่ถูกไหม
ด้วยสาเหตุอะไร ครับ เน่าแม่พันธุ์เขา
เงาแม่พันธุ์เขายุบ
ครับ
อ่ะเสร็จแล้วชินทำไงต่อ
ผมเอามาก็มาผ่าตาผ่าแยกตาใช่ครับผ่าตาหน่อ
ผ่าตา ผ่าตาหน่อ
ครับ
เออ
แยก
ไม่แล้วก็แยก
ใช่ครับแยกลงกระถางเล็กๆเพื่อที่จะ เรียกว่าอะไรชำอนุบาล
อ่าฮะอย่างอันเนี้ยคือของพี่เลถูกไหม
ทำไมมันเขียวหมดเลยล่ะ
ใช่ครับ
แล้ว มันหลุดเขียว
หลุดเขียวไปเลยครับ
หลุดเขียวหมดเลยหลุดเขียวหมดเลยก็
อ๋อ
จากต้นแม่พันธุ์ด่าง
คืออะไรนะชื่ออะไรนะ
อันนี้เป็นกล้วยหอมครับ
หอมกล้วยหอม
กล้วยหอมจากต้นแม่
อือฮึ
ด่าง
อือฮึ
กล้วย
กล้วยหอม
แล้ว
หอมทองนี่แหละ
ด่าง
ชินเอามาผ่าตาหมายถึงว่าเอาเง่าเขานั่นแหละแล้วก็มาผ่าแล้วก็มาปลูก
ใช่ครับจะ ใช่ครับ
จากเง่าเดียวถูกไหมแต่ว่าชินผ่าได้
เงาเดียว
กี่ต้น
ผ่าได้ หกต้นหกตาหน่อ
หก เหลือ
โอ้เหรอ
ใช่ครับแต่ว่าเหลือหลอดอยู่สอง
ได้ ได้สองอ๋อ
ครับ
อืมเก่งเนาะ
เออหมอกล้วยหมอกล้วย
เก่งว่ะ
ครับ
<laughs> หมอกล้วย
สารพัดจริง
เออแล้วก็มาผ่าหน่อผ่าเง่าใช่ไหม
ผ่า ผ่าเงาผ่าตาหน่อ
เราต้องใช้ยาใช้อะไรใดๆไหม
เวลาผ่าต้องมีอะไรแต้มแผลมันไหม
วิธีธรรมชาติเลย ผมใช้วิธีแบบธรรมชาติของเขาอีกเหมือนกันครับ
ทำ
อ่ะ
อันเนี้ย
ยังไงแต้ม
ก็
ยังไง
แผล
คือแผลของเขาเราปาดให้ไว้แล้วก็
อืม
ยางของเขามันจะเคลือบบาดแผลของเขาเอง
เอาไม่เอาอะไรทาเลยเหรอ
ไม่ต้อง ไม่ผ่า
บางคนเขามีเทคนิคเขาจะใช้ปูนแดงป้าย
เออ
อ่ะ
ทาแต่
พวกพี่ใช้ปูนในเวลาทาพอออก
ครับ
หัวบอล
บอล
ใช่
เออหัว
อ่า
ครับแต่ว่าผมจะให้ยางของเขาอะเป็นตัวเคลือบแผลของเขาเอง
บอล สม
แสดงว่าไม่ต้อง
สมาน
สมันแผล
ทำอะไรเลยอะ
แผล
ไม่ต้องทำอะไรเลย
เด้
อ่า
อ๋อเหรออ๋อเขามียางเคลือบอยู่แล้ว
แต่ว่า ใช่ครับใช่
อืมอืม
มียางเคลือบ
โอเค
อืม แล้วก็ต้องทิ้งให้แห้งก่อนไหมต้องข้ามวันไหมถึงค่อยปลูกลงดินเลยไหม
ไม่ครับผมก็ปาดแล้วก็เอาปลูกเลยแต่ว่าไม่รดน้ำทันที
อือหือ
เออไม่รดน้ำ
รดวันต่อไปเพราะว่ายางของเขามันจะออกมาเรื่อยๆในช่วงเนี้ย
ช่วงที่เราตัด
อ่าฮะ
ใช่ตัดใหม่
ใหม่ๆ
อ่าฮะรอให้แห้งนิดนึงก่อนแล้วค่อยลงปลูกแล้วแต่ลงปลูกก็คือไม่รดน้ำ
อืม
ๆใช่ครับยังไม่
ไม่รดน้ำวันสอง
อ่า
ลดครับ
วันค่อยรด
สักวันสองวันค่อยว่ากัน
ใช่ครับ
ให้ยางเขาคลาย
ใช่ครับ
เออแล้วก็มาอนุบาลในร่มอย่างนี้แหละ
ตัวไหมหมดก่อน
ใช่ครับยังในร่ม
ในร่มอย่างนี้นะคะก็คือ วางไปเลย
บางในร่ม
จะรู้ว่าเขารอดไม่รอดนานไหม
ก็
วีคหนึ่ง
ผมมองว่าเวลาที่ใบเขามีการเคลื่อนตัว
อือฮึ
คือหลอดเขาแทงขึ้น
อือฮึ
ผมมองว่าน่ะรากเขาเริ่
เริ่มมาละ
มมาครับ
เลิกลากเริ่มมาละ
อ๋อเหรอถ้าหลอดเราสังเกตดูจากต้นเนี่ยถ้าหลอดแทงขึ้นเนี่ยคือความหมายคือรากมา
ครับ
อ่
ใช่ครับ
โอเค
า นี่แหละนี่แหละ
คือมีการเจริญเติบโตรากมา
ไม่มีระยะเวลาเนาะชินเนาะเพราะว่าบางทีอันหน่อบางอันก็ขึ้นไวบางอันก็ขึ้นช้า
ใช่ แต่ถ้าเอาตามจริงๆแบบคนเป๊ะๆเลยเขาจะมีเขียนวัน
ชาร์ตไว้เออเขียนชาร์ตไว้ไงว่าช่วยวันนี้เรารอประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
ที่ครับ ทำวันที่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องมาดูกันอีกทีนึง
ดูวันที่
คนคล่องๆหน่อยก็กะเอา
อืม
ใช่ครับ
มีโรค
กะเอาก็ได้
กล้วยด่างมีโรคไหม
ก็
โรคต่าง
โรค โรคที่
มีเพี้ยเหมือนพวกบอลโดนเพี้ยลงอะไรมีเหมือนกัน
ๆเออ
มี
ไหม
ศัตรูพืชอ่ะ
เหมือนกันครับมีเหมือนกันแต่ว่าโรคที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผมก็คือพวกแมลงศัตรูพืชนะ
เช่น คือ อ่ะฮะ
ไอ้แมลงงวงช้างนะพี่
แมลงงวงช้างโอ
ที่
เออ
เค
เป็นต้นเหตุของพวกหนอนกอ
หนอนกอ
เออมันมากินกอเรามากิน
ครับ มันจะมากินพวกบริเวณ ไหนที่มันเน่าเปื่อยของกล้วยครับมันจะกินลงไปจนถึงเงา
กินเป็นหลุมลงไปเลย
ใช่ครับกินหลุมลงไป
จนต้นหล้มใช่ไหมชิน
อ่า
ใช่ครับแล้วมันก็ไปวางไข่เป็นตัวหนอน
อ๋อ อ่า
ไข่เป็นตัว
ภายในลำต้น
ขยายพันธุ์
หนอนอีก
ใช่ครับขยายพันธุ์
ทีนี้ อ๋
รุนแรงมาก
รุนแรงมากถ้าช่วย
อขยายพันธุ์
แล้วเราจะฆ่ามันยังไงเราจัดการมันยังไงทีนี้
ชีวิตหรือแยกไม่ทัน
สมมติว่าเจอนายเจอมันเนี่ยเอา
อืมเป็นเรื่องยากมากอันเนี้ย
ทำไงเป็นเรื่องยาก
เหรอเราต้อง
จริงเป็นเรื่องยากที่คุมยาก
ล้มกล้วยทิ้งเลยไหม
อุ้ยเออ
จริง
กรณีนายเจอที่ว่าเนี่ยไอ้แมงเนี่ย
อืม
จริงๆจริงๆผมจะรีบแยกถ้าเขามีหน่อผมจะรีบแยกแล้วก็ คือเหมือนกำจัดทันทีประมาณนั้น
เออรีบเคลียร์ออก
หรือแยกลำต้นแยกหน่อเขาเพื่อขยายพันธุ์แต่ถ้า
อือหืออือหือ
ไม่ซีเรียสเราก็ปล่อย
ปล่อยเลยปล่อยต้นแม่
ต้นแม่ ตัดลำต้นแล้วก็แยกลูกเขาออกมาเพื่อแทนต้นแทน
อืม
อืมแล้วเจ้าเข่งนั้นก็เท
อืม อืม
เอาไป
ใช่ใช่ก็
เอาไปทิ้งเลย
ทำให้กำจัดให้ได้ดีที่สุดก็โรยยาสารเคมีช่วย
กำจัดให้อือหือ อือฮะ
ครับ
ต้องเคลียร์นะไม่งั้นมันลามไปต้นอื่นเนาะ
เคลียร์ต้องเคลียร์ครับ
อืมใช่ใช่มันกินทั้งสวนเลย
ใช่ครับ
เชื้อลงเชื้อรามีไหม
เชื้อราส่วนใหญ่จะเป็นแค่เชื้อราที่พวกมากับฝนมากับน้ำที่ผมเจอทั่วๆไปใช่ทั่วๆไป
เอออย่างที่เราเห็นกัน เมื่อสักครู่ก็จะมีแบบเชื้อลงเชื้อราบ้าง
แต่ผมมอง แต่ผมมองว่ามันเป็น เหตุของธรรมชาติที่ผมยอมรับได้
อ่าฮะ
ผมก็เลยถือว่าไม่ได้ต้องไปหายาหาอะไรฉีด
ใช่ชินเขาไม่ได้ซีเรียสนะว่าแบบใบมันจะไหม้หรืออะไรใดๆเนาะชินก็ไม่ได้ตัดออกหรืออะไรวุ่นวาย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะผมมองว่ากล้วยมันมีช่วงอายุของมันพี่เนี่ย
ก็ปล่อย อือฮึ
มันมีช่วงวัยงามช่วงมันเหมือนช่วงวัยเล็กๆเป็นช่วงวัยรุ่นวัยงาม
อือฮึอย่างเงี้ย อือฮึ
พอเหมือนคนพอโตเจริญเป็นแม่พันธุ์
อืม
เขาก็มีอย่างเช่นสูญเสียแคลเซียม
อือฮึ
ครับมันก็ใช่ครับใช่เหมือนคนผมเปรียบเหมือนคนเลย
เหมือนคนเหมือนคน <laughs> คนเฒ่า <laughs> เออ
เนี่ยเขามีช่วงวัยงามใช่
การเจริญเติบโตก็ทรงคนนี่ล่ะเนาะคือวัยรุ่นก็อีกอย่างเนาะสวยงามเนาะ
ใช่ครับ ใช่พี่สวยงาม
พอเริ่มเป็นผู้ใหญ่เริ่มเป็นวัยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันก็จะเริ่มแบบอ่ะประมาณนั้น
ใช่ ผู้ชายหน่อยก็เป็นช่วงวัยรุ่นหนวดเขาเริ่มมา
<laughs> วัยของต้นไม้
<laughs> เป็นวัยของต้นไม้ครับ
อืม
ช่วงวัยงามก็จะเป็นช่วงวัยรุ่นรุ่นอย่างเงี้ย
ใบ อือฮะใบแตกเกิดจาก ลมไหมลมกับฝนไหมคะ
ครับถ้าใบ แตกเกิดจากลมเกิดจากฝนครับพี่แต่ถ้าใบขาดนี่เกิดคือขาดแคลเซียมขาดวิตามิน
อย่างนั้นเขาเรียกว่าใบ
เอาเหรอ
ใช่
ขาดหรือใบแตกนั่นน่ะ
เออ
อย่างนี้คือ
ที่นายลองยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูดิ
แบบนี้คือใบขาดครับพี่
อันนี้คือใบขาด
ใบขาด
แล้วใบแตกเป็นริ้วๆฝั่งเนี่ย
ใบแตกเกิดจากไอ้แบบเนี้ยเร็วๆคือพายุ
โดนลมโดนฝนเฉย
โดนลมโดนอะไรปกติครับ
อือหือ
ๆโอเค
แต่ใบขาดเนี่ยพวกหลอดแตกหลอดขาด
อือหือ
จะมีทั่วไปในช่วงที่เขาให้หน่อเหมือนคนเหมือนกันที่
ให้ลูกกิน
มีบุตรให้ลูกใช่แคลเซียม
ให้ลูกกินอ๋อ
ครับขาดแคลเซียมขาดวิตามิน
อืม ไม่ได้เกิดจากโรคจากแมงอะไร
เออ
ใช่ครับ
ให้ลูกกินก็เลยต้นแม่ก็อาจจะขาด
เนี่ย ใช่ครับเนี่ยเนี่ย
ธาตุอาหารอ่ะ
เห็นได้ชัด
อ่ะเห็นได้ชัดเลย
นี่ครับ
นี่นะคะนี่นะคะนี่คือ
นี่ครับ หลอดแตกหลอดขาด
หลอดแตกเพราะนี่ค่ะ
อ๋อนี่พอโตขึ้นมาจะขาดแบบเมื่อกี้
ใช่ครับเพราะว่าเขาต้องแบ่งสารอาหาร
นี่ไง นี่ไง เขาแบ่งให้ลูกเขาพี่เดี๋ยว
อ
ไปให้ลูก
ดู
ใช่ครับ
ืม
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยหลอดเขาต้องแตกเพราะ
ใช่
เอ้ามันแตกของมันเองโดยธรรมชาติเหรอ
ว่า
โดยธรรมชาติครับพี่
ไม่ใช่ว่าโดนใครมาบิดมันอะไรมันใช่ไหมเนี่ย
เขาแบ่งให้ลูกไง
ใช่
ที่รอยแตกลักษณะเนี่ย
ใช่ครับโดยธรรมชาติ
อ๋อเหรอ
เขาแบ่งให้ลูกเขากิน
บางคนซีเรียสเขาก็จะถามว่ามันเกิดจากอะไรขาดอะไรเขาจะช่วยเหลือยังไงจริงๆผมมองว่า
เพราะมันปีของมันเอง
มันเป็นธรรมชาติของมัน
เป็นธรรมชาติเออ
ครับ เดี๋ยวพอใบใหม่ๆเขาก็จะค่อยๆเวียนออกไปเป็นปกติครับ
อือฮึ
อืม
สมมุติว่าถ้าแยกลูกออกเขาจะ reset ตัวเองขึ้นมาสวยเหมือนเดิมไหมหรือว่าก็จะไม่ได้ว่าเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็จะดีขึ้นไหมดีขึ้น่
ดีขึ้นครับไม ถือว่าเหมือนเดิมเพราะว่าเขาสูญเสียช่วงของวัย
อ่า มันจะดีขึ้น อ่าฮะ
รอบวัยเขาไป
อ่าคนมีลูกแล้ว
แต่ลูกก็จะไม่สวยเท่ากับแม่ ไม่สวยเพราะว่าลูกทิ้งออกจากแม่เพราะลูกต้องอยู่กับแม่ก่อนสักพักหนึ่งจะสวย
<chuckles> ฮะ อยู่กับแม่ก่อนอยู่กับแม่ก่อนอยู่กับแม่
ใช่ครับ
เออต้องอยู่กับแม่ก่อน
ก่อนเออนี่นะคะนี่นะคะ
ให้แม่เลี้ยงลูกเขาก่อน
น้องน้องคนนี้คือไม่แดดไหม ไม่แดดไหม อย่างเงี้ย
ใช่อันนี้ก็คือพวกหลอดแตกหลอดขาดเหมือนกันครับ
ทรงเนี้ย หลอดเขาแตกมา
การอ๋อหลอด
ใช่ครับ
หลอดเขาแตก
แตกนั่นหลอดใหม่แทงขึ้นมา
เนี่ย
พอปลิ
แล้วน่ะ
อย่างหลอดใหม่ก็มีบ้างเหมือนกันที่เนี่ยถือว่าไม่สมบูรณ์นะครับถือว่าขาด
อ่าฮะ
โอเคเดี๋ยวกลับแล้วลูก
เนี่ยครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ขาดเหมือนกัน
โอเคโอเค
แต่ว่าเนี่ยมันจะ บางทีมันไม่ได้จะแบบ ปรับสภาพได้ในเพียงแค่ใบสองใบแล้วก็จะหายมันยังจะ
อ่าฮะ ต้อง
รอระยะเวลา
รอระยะเวลา
เราจะไม่มีการมาตัดทิ้งเนาะพวกใบขี้เหร่ขี้เหลือ
ครับ ใช่ครับ
เออไม่ชินเขาปล่อย
เนี่ย
ไม่ครับผมจะตัดทิ้งแต่พวกที่มันเป็นแบบประมาณเนี้ย
เลยแล้วดูลูกเขาเต็มคอเลย กาบด้านนอก
ใช่
ที่มัน
อ๋อพวกกาบ
ครับไม่
แบบว่า
นอกอ๋อ
อย่างนี้นะอย่างเงี้ยถ้า
เพราะเห็นรอยตัดอยู่
ใช่
กรณีเนี้ยก็ชินก็จะตัดออกบ้าง
คือตัดกาบนอก
ใช่ครับ
เออ
ตัดกาบนอก
ไม่มีประโยชน์แล้วไง
สำหรับ
เออ
สำหรับกล้วยผมถือว่ายิ่งตัดยิ่งโทรมครับพี่
เอาเหรอ
รอ
ใช่เนี่ยอย่างสมมติว่าถ้าผมตัดออกไปปุ๊บ
อืม
อ่ะฮะ
ใบพวกเนี้ยมันก็พร้อมที่จะทิ้งสภาพไว้มันก็จะไม่ถึงเวลาจะต้องตัดใช่ครับมันไม่ประคอง
อ๋อมันไม่ประคอง กาบมันไม่ประคอง
อ๋อ อ๋อเมื่อนอกออกไอ้นี่ก็ออกบ้าง
ใช่ครับ
เออเออ
ไม่มือคือไม่มีชุดนอกกันมาเขาแล้วไง
มันทำให้ผอมเรียวไปเลยมันทำให้
เออ
อ
เออ
มันืทิ้งสภาพไปไว
ม อืมเราเข้าใจ
ใช่ครับ
เออว่ะ
รายละเอียดเนาะ
มันต้องใช้ธรรมชาติรักษาธรรมชาติด้วยกันเองด้วย
เออ เออเออชินละเอียดมากชินละเอียดมากดูเธอมีความสุขในการเลี้ยงต้นไม้มาก
ครับ มีความสุขมากครับภูมิใจ
ความรู้
<laughs> เออ
แบบว่ายิ่งเราได้เลี้ยงผมมองว่า มันเป็นความรู้ที่ไม่สิ้นสุดพี่มันมีแบบให้เราได้ศึกษาไปก็เขาด้วย
อืมอืม
ผมก็ศึกษาจากต้นแม่พันธุ์เพียงแค่ต้นเดียวเป็นอาจารย์ของผมเอง
เหรอต้นเดียว
ต้น
อืม
เลยทำให้เรารู้
กล้วยต้นเดียวเป็นอาจารย์ของเราเราก็เอามา
<chuckles> ใช่
ศึกษาว่าต้นนั้นมันต้องการแบบไหนมันต้องการสภาพแบบไหนมันจะอยู่ด้วยสภาพยังไงมันถึงจะสวยจะงาม
อืม อืม
ลองผิดลองถูกจากต้น
อืม
เนาะ
กล้วยอาจารย์ต้นเดียวของเรา
ต้นเออต้นเดียวนั่นแหละ
แล้วเราได้ถามใครจาก YouTube Google หรือถามครูบาอาจารย์เรามีไหม
ไม่เลยครับ
แล้วรู้ความรู้ต่างๆเราได้มาจากตรงไหนบ้างนอกจากความรู้จากต้น
ไม่มี
สังเกตอย่างเดียวเลยครับพี่
ต้นเดียวเนี่ย รู้จักเพจใช่ไหม
ทำ
สังเกตสังเกต
ชินเป็นคนลงมือทำ
สังเกตอ๋อ
สังเกตลงมือทำเลยครับ
เพราะน้องอะทำตลอดเรา
สังเกต
ผมท
เห็นไงเออเขาทำเอง
อืมอืม
เขาลงมือทำเอง
ก็ การที่จะศึกษาในตอนแรกๆ
แล้วในกลุ่มเนี่ยเรามีไว้เพื่ออะไรเราไว้มีกลุ่มมีเพื่อนไหมในกลุ่มกล้วยของเราเนี่ยมีเพื่อนปรึกษาไหม
ไว้ปรึกษาเหมือนกันพี่สำหรับเวลาที่เราไม่มั่นใจสายพันธุ์ในช่วงที่ตอนเราเป็นมือใหม่
มีอ๋อมีบ้าง อือหือ
อืม
เราเข้าไปเราก็
อืมอืม
แน่นอนเหมือนเราเข้าไปในพื้นที่ใหม่ๆแล้วก็เป็นน้องใหม่
เป็นรุ่นน้องเราเป็นรุ่น
อ่าฮะ
เป็นรุ่นน้อง
น้อง
เราก็
ก็มีรุ่นพี่อยู่
อืม
ต้องการมีรุ่นพี่ที่เราต้องปรึกษาถามว่าพี่ตัวนี้เป็นสายพันธุ์อะไรเป็นอะไร
ในนั้น
อืม
แต่ว่าส่วนเรื่องเวลาที่ผมซื้อมาดูแลผมศึกษาด้วยตัวเอง
อืม
อ
อือหือื
มเก่งมาก
ศึกษาด้วยตัวเอง
เกี่ยวกับวัฏจักรของมันเนี่ยเราดูแลเอง
เก่งมาก
ใช่ผมดูแลเอง
ทั้งหมดอืม
เยี่ยมเยี่ยมครับผม
พอตอนซื้อมาเขาไม่ได้ให้อะไรเรามาเขา
เขาไม่ให้ความรู้เรามาเลย
ไม่ได้ให้อะไรเรามานอกจากต้นไม้
ไม่ <laughs> ต้นไม้อย่างเดียว
เขาไม่ได้สนว่าเราเอามาเลี้ยงแล้วเราจะรอด
เออ
อ่า
หรือไม่รอด
รอดหรือไม่รอดเจออะไรบ้าง
มันเป็นสิ่งที่เราต้องมาศึกษาเองผมมอง
อือหือ
อืม
ว่า มันกลุ่มคนดีก็มีกลุ่มคนที่เขาไม่ได้บอกเราทั้งหมดมันก็มี
กลัวแต่เราจะทำขายแข่งก็
อืม
ใช่ใช่ครับบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปเจอกลุ่ม
มี คนดีคนไม่ดี
จุดไหนเออเนาะ
คนในสภาพไหนที่เขาจะบอกเราทั้งหมดไหม
เออ
บอกทั้งหมดก็ไม่ได้หมด100%ใช่ไหมพี่
นะ อืม
กักไว้แนวของตัวเองสวยกว่าเขากว่าเรา
กักไว้ใช่ ใช่บางทีรู้เกินก็เหมือนแบบรอว่า
อืม
กลัวเรารู้มากกว่าเขาอีก
เป็นการแข่งไหมอะไรไหม ผมเลยมองว่าการศึกษาโดยตัวเองดีที่สุด
อืม
เยี่ยม
ใช่
ชัวร์เก่งมาก
อืมเก่งมากครับ
การพึ่งพาตัวเองช่วยเหลือตัวเองดีที่สุด
นี่นะครับใครมีปัญหาทักหาแอดมินโอชินนะ
ใช่ครับ <laughs>
แถมยังให้ความรู้คนอื่นได้ด้วย
คะ ทาสรักกล้วยด่างนะคะ
บอกแบบไม่มีกัก
ถามโอชินเลยบ่มีกักครับบ่มีกัก
ดีครับดีครับมันเป็นเขาเรียกวิทยาทาน
ครับ
อ่
ครับ
ความรู้ที่เผื่อแผ่กันเนี่ย
า เออ
เป็นความรู้ที่หาไม่ได้ในห้องเรียนนะ
ไม่สิ้นสุดไม่สิ้นสุดเนาะชินเนาะ
ครับไม่สิ้นสุด
โอเค
ได้วิทยาทานให้กันเพื่อน
ขอบคุณมากเลยครับวันนี้
ใช่
ต้องมาอีกมาสัมภาษณ์กันใหม่
นั่นน่ะคนนั้นน่ะอย่างอินนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะด้วยอย่างอินดูเด้
ใช่ <laughs>